สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกัสยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมบวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกเยือน อาร์เบไลป์ซิกนะครับ ใน ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ คืนนี้เวลาตีสาม เข้าใจ ดึกอีกแล้วนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องตื่นขึ้นมาดูแน่นอนนะครับ แต่ก็จะเป็นไลฟ์สดอีกวันหนึ่งนะครับ ส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ ไปตามประธานเป้ต่อ อย่าเพิ่งเบื่อ ผมรู้ทุกคนเบื่อแล้วนะครับ แต่เมื่อมีข่าวนะฮะ มีข่าวรายงานในทุกๆวันในประจำวันเนี่ย ก็ต้องเอามาคุยกันหน่อยนะ ประธานเป้นะครับ อันนี้มันจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะ เดี๋ยวเราฟังกันนะครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่โทนี่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่พี่โทนี่ขึ้น Press Conference นะครับ กับทางอันเช่นี่แหละ ในแมตช์ที่เจอกับอาร์เบไลป์ซิกนี่แหละนะครับ แต่ว่าผมแยก section ออกมาเลยนะ คือเอามาคุยเรื่องพี่โทนี่เลย เพราะพี่โทนี่คุยไว้หลายเรื่องมากนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับอาร์เบไลป์ซิกเวลาตีสามนะครับ กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ขอกันทุกวันนะครับ แล้วก็ได้กันทุกคลิป ขอบคุณมากๆนะครับ ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมนะครับ และก็กลุ่มทัศนะเนี่ย ไปที่ทีมติดบอลนะครับ คอบอลตัวจริงต้อง แอททีนเก้าเก้า กลุ่มนี้เข้าฟรี แต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับ รวมถึงทัศนะจัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับ สมัครแล้วรับไปเลยนะฮะ เสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีเลือกสโมสรได้ด้วยนะครับ หรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นแจก iPhone นะครับ ก็ เขาต้องบอกว่าตอนแรกนะฮะเขาแจกเพียงแค่ สิบสี่ เครื่อง ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สมัครสมาชิกภายในวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ลุ้นรับ iPhone สิบห้า Pro Max จำนวน สิบเก้า เครื่องนะครับ เพิ่มอีก ห้า เครื่องเอาไปเลยจุกๆนะ ก็ไปลุ้นกันได้นะครับ แล้วก็ไปทายผลสกอร์กันคืนนี้ก็ได้นะครับผมทายถูกรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับ และกิจกรรมนี้นะครับเพิ่งมาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆนะครับ กิจกรรมแจกเสื้อ Warwick Oversize Jersey กว่า สองร้อย ตัวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่ ไม่เชิงว่าเป็นเสื้อกีฬาเสื้อฟุตบอลเนาะเป็นเสื้อเป็นแฟนบอลอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับเขาก็แจกเหมือนกันนะครับเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นด้วยนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ แอท ทีน เก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับมา จะไปเริ่มกันแล้วคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับขอบคุณมากๆครับผม ก็เริ่มกันที่ประธานเป้กันก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกนะอย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะข่าวประธานเป้เขามาทุกวันอันนี้ผมเว้นห่างว่าบ้างแล้วเนี่ยรู้ไหมเออกว่าจะเอามาอีกนะครับอ่ะมาฟังกันหน่อยนะครับจากผู้สื่อข่าวมาริโอคอเตกาน่านะครับจาก The Athletic ยู เค นะครับเมื่อก่อนเคยอยู่มาก้าเนาะ เขาบอกว่าเอ็มบัปเป้ต้องการไปเรอัลมาดริดนะครับแต่ผู้ติดตามหรือคนใกล้ชิดของเขาเนี่ยยืนยันนะฮะว่าที่มันเกิดความล่าช้าเนี่ยก็เพราะข้อเสนอในดีลยังไม่ใกล้เคียงกับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับฟลอเรนติโน เปเรสนะครับประธานสโมสรรู้สึกว่าเขาเนี่ยทำทุกอย่างที่เป็นไปได้แล้วนะครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้และหวังว่าเขาจะนะฮะเข้าใจและจะยอมรับมันจะจริง เขาจะเข้าใจและจะยอมรับในข้อเสนอนั้นนะครับขณะนี้ทั้งคนใกล้ชิดและเอเย่นส่วนตัวนะครับของเอ็มบัปเป้เนี่ยคิดว่าข้อเสนอปัจจุบันเนี่ยที่ยื่นไปนะครับไม่รู้ว่ายื่นไปจริงหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าน้อยเกินไป นะครับถ้าเมื่อเทียบกับครั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เอ่อต้องบอกว่าที่เรอัลมาดริดเนี่ยยื่นไปตอนนั้นนะครับ มามาดูกันตรงนี้นะครับเขาบอกว่าในจำนวนนะครับที่เรอัลมาดริดยื่นไปตอนนั้นมันคือค่าเซ็นสัญญาเพราะตอนนั้นสัญญาของเอ็มบัปเป้ก็ยังมีอยู่ค่าเซ็นสัญญาหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรนะครับและมีค่าเหนื่อยปีละนะปีละยี่สิบหกล้านยูโรหรือตก ห้าแสนยูโรต่อสัปดาห์นะครับอันนี้อันนี้จริงที่เราตามข่าวมาตั้งแต่แรกเขาก็บอกว่าจะได้ครึ่งเดียวจากที่เปเชนะครับเปเชได้หนึ่งล้านยูโรต่อสัปดาห์อันนี้ ห้าแสน ผมก็ว่าก็เหมาะสมเลยนะแต่เขาบอกว่ามันได้น้อยกว่า ห้าแสน อ่ะ เรามาตีความกันหน่อยผมว่าตอนนี้ เรื่องที่มันยังไม่ลงตัวจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเงิน อืม นะหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ย มึงจะเอาเงินทำไมมากมายว่ามึงก็รวยแล้วเนี่ยมึงได้ที่เปเชเยอะแยะมากมาย อันนั้นผมก็เข้าใจนะแต่ผมรู้สึกว่าประมาณ ห้าแสน ยูโรอ่ะ อย่างน้อยๆนะขี้หมูขี้หมา ห้าแสน ยูโรผมคิดว่าเออมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดละนะครับแต่ตอนนี้ มันยังมันยังมีการถกเถียงกันอยู่นะครับว่าเรอัลมาดริดเราเนี่ยยื่นไปน้อยกว่า ห้าแสน บางสื่อก็บอกว่า ห้าแสน นะครับอันนี้ก็ต้องมาตามข่าวกันต่อเนื่องนะอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะข่าวเอ็มบัปเป้เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะมาทุกวันนะ บางวันมาเรื่องเกี่ยวกับแบบเอ็มบัปเป้ไม่ได้คุยกับเปเชในณเวลานี้บางวันมาเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเช่นข่าวนี้นะครับก็อัปเดตกันไปในทุกๆวันละกันนะอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอ่ะและไปต่อที่บทสัมภาษณ์นะครับของพี่โทนี่นะครับโอ้โหก็เปิดใจหลายเรื่องนะครับคือ เรื่องมันเริ่มเริ่มจากตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงที่ว่าพี่โทนี่เนี่ย เป็นตัวแทนนะ press conference คู่กับอันเช่นะครับในแมตช์ที่เราจะเจอกับอาร์เบไลป์ซิกนี่แหละนะซึ่งโอ้โหพี่โทนี่ตอนนี้มีเรื่องที่สื่อแม่งอยากถามเยอะมากนะครับประจวบเหมาะพี่โทนี่มาให้สัมภาษณ์ก็ถามหลายเรื่องเลยนะครับผมก็เลยแยก session ของพี่โทนี่มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเช่ตอนช่วงท้าย preview นะครับมาพี่โทนี่บอกเรื่องอะไรบ้างนะครับหลักๆนะฮะอันที่จริงโอ้หลายเรื่องมากเกือบสิบเรื่องแต่ผมยกมาสามเรื่องหลักๆนะฮะเรื่องแรกนะครับเรื่องสัญญาที่ใกล้จะหมดกับเรอัลมาดริดเนี่ยพี่โทนี่ก็บอกว่าผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะผมเนี่ยกำลังคิดอยู่นะเรื่องนี้เรื่องการที่จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อดีผมดีใจนะที่ได้เห็นหลายๆคนเนี่ยอยากให้ผมต่อสัญญาอยากให้อยู่ที่นี่นะครับก็สั้นๆเนาะ ไปเรื่องต่อไปนะครับเกี่ยวกับการกลับไปติดทีมชาติเยอรมันนะครับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเยอรมันจะเป็นเจ้าภาพบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับพี่โทนี่ก็บอกว่าก็พูดตามตรงนะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจนะเรื่องนี้เนี่ยแต่ผมอะ คาดว่าผมจะตัดสินใจเร็วๆนี้แหละนะว่าจะกลับไปติดทีมชาติหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ ผมอะตัดสินใจผมอะจะตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสมแต่แผนของผมคือการ retire นะ ตอนอ่าตอนนี้ยังคง ผมอะยังคงเล่นในระดับสูงอยู่นะครับแต่ผมเนี่ยอยาก retire ในระดับสูงนั่นแหละนะครับง่ายๆก็คือว่าเอ๊ยยังชั่งใจอยู่ว่าจะกลับไปช่วยอ่ะจะกลับไปช่วยทีมชาติดีไหมหรือว่าจะ retire ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องสุดท้ายนะเรื่องสุดท้ายของพี่โทนี่ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกลับไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับ พี่โทนี่ก็บอกว่าหลังจากที่ถ้าผมหมดสัญญากับบาเยิร์นเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยนะว่าผมไม่คิดเลยว่าจะกลับไปที่บาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าจะเป็นมีการเชื่อมโยงกับผมก็ตามมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนผมอ่ะจะไม่ ผมภูมิใจนะที่ มีหลายๆทีมต้องการผมแต่ ผมไม่ไปแน่บาเยิร์นมิวนิก <laughs> คือผมว่าแกฝังใจว่ะคือตอนนั้นน่ะตอนที่แกย้ายออกมาก็เพราะว่า เนี่ยแหละเขาไม่เห็นความสำคัญของพี่โทนี่ตอนนั้นคือพี่โทนี่แบบ เฮ้ยบาเยิร์นผม ผมว่าผมน่าจะสมควรแล้วนะที่จะขึ้นเงินเดือนให้กับผมอ่ะเออผมขอได้ไหมจำนวนนี้นะครับประมาณสิบล้านยูโรนะครับตอนนั้นโอ้โหบาเยิร์นบอกโอ้โห โทนี่ถ้านายจะเอาสิบล้านยูโรนายต้องตัวท็อปเลยนะเออนายต้อง world class แล้วนะซึ่งตอนนั้นพี่โทนี่อ่ะก็ยอมยอมรับนะครับว่ายังไม่ world class แต่ตอนนั้นอ่ะ potential มาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าเออถ้านายรับไม่ได้นายก็ย้ายออกไปสินะและตอนนี้เป็นไง World Class ไหม นะเราซื้อมาในราคายี่สิบห้าล้านยูโร โคตรคุ้ม ตอนนี้คือเอาจริงนะผมอยากให้พี่แกอยู่กับเราไปอีกสักปีอ่ะ อืมอย่างน้อยนะอีกสักปีหรือหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้นะครับผมว่าผมรู้สึกนะว่าตอนนี้ความสามารถเทคนิคของพี่โทนี่อ่ะแม่งไม่มีใครทำได้เลยในทีมเราอ่ะต้องพี่โทนี่คนเดียวนะครับถ้าพอเห็นแววนะว่าใครใครอ่ะจะทำได้นะผมก็คงแบบว่า ไม่เป็นไร ให้พี่โทนี่ไปก็ได้แต่มันไม่มีจริงๆอ่ะทุกคนที่เป็นแฟนเรอัลมาดริดที่ตามดูทุกเกมก็น่าจะเข้าใจน่าจะรู้เนาะว่าแบบพี่โทนี่โอ้โหมีความสำคัญกับทีมมากๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็ผ่านพ้นไปนะครับบทสัมภาษณ์ของพี่โทนี่นะครับและไปปิดท้ายด้วยพรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือน อาร์เบไลป์ซิกที่สนามเรดบูลอารีนาคืนนี้เวลาตีสามนะครับอ่ะไปฟังความพร้อมก่อนเกมกันหน่อยนะครับผมก็ฝั่งเจ้าบ้าน อาร์เบไลป์ซิกนะครับของโค้ชมาโก้โรเซอร์นะครับผมขาดคนเดียวอามาดูไฮดาร่าโอ้โหทำไมมันโชคดีขนาดนี้นะคือนักเตะกลับมาครบแม่งเกือบทุกคนเลยอ่ะเขาบอกนะคือไม่มีใครที่บาดเจ็บพร้อมประจำการลงเป็นตัวจริง ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับนัดล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มจิโรนาเนี่ย สี่ศูนย์ ก็ต้องบอกว่าเสียจูดเบลลิงแฮมไปนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายแพลงนะครับแล้วก็พักต้องพักฟื้นไปประมาณเกือบเดือนนะส่วนนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บหน้าเดิมๆอย่างกุ๊กตัวมิลิเตาอาราบารูดิเกอร์ก็ยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับ แต่มีข่าวดีหรือเปล่า <laughs> บางคนก็บอกว่าเออข่าวดีนะพี่บางคนก็บอกว่าไม่เห็นว่าข่าวดีเลยนะได้นาโชนะฮะกลับมาแล้วจากอาการบาดเจ็บนะครับและคิดว่าคิดและผมคิดว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่นาโชจะลงประจำการเป็นตัวจริงด้วยนะครับอ่ะไปดู squad list กันหน่อยนะครับผม squad list ที่อันเช่พาไปด้วยนะครับก็โอ้โหชุดกัสติยาหลายคนมากนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับลูนินเกป้าฟรานกอนซาเลสนะครับกองหลังกาบาคาวนาโชลูคัสบัตเกตฟรานกาเซียเมนดี้กาลินโยแล้วก็ยาโคบารามอนนะครับกองกลาง โครสโมดิตคามาวิงกาบอลเบเดชูอามินีเซบายอสอาดากือแลนะครับผมมาริโอมาตินและนิโกปาสนะครับกองหน้าวินิซุสจูเนียโรดิโกบราฮิมดิอาสและโคเซลูนะครับอ่ะไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยนะครับ ก็วันนี้เขาให้เจ้าบ้านมาเล่นแผนองค์ สี่สองสองสอง นะครับอ่ะไม่แน่นะผมรู้สึกว่า เราจะแพ้แผนองค์ยังไงไม่รู้เพราะว่ามันเน้นตรงกลางมากอะตรงกลางกับหน้ามันเชื่อมกันดีมากนะคือเราก็เคยใช้แผนนี้นะครับอ่ะมาดู line up กันหน่อยนะครับ สี่สองสองสอง ปีเตอร์กูลาซี่เฝ้าเสานะครับดาบิดรอมนะครับผมก็มีลูคัสคอสโตมานนะครับวิลลี่ออบานแล้วก็เบนจามินเฮนริชนะครับ back four กองกลางรวมถึงพวกตัวรุกผมพูดทั้งหมดเลยนะก็มีชลาเกอร์นะครับมีซาวลนะครับผมแล้วก็มี ชาบีซิมอนนะครับมีดานิโอโมที่เป็นตัวรุกเนาะ กองหน้าคู่เบนจามินเซสโกและก็โอเพนด้านะครับไอสองตัวหน้าสุดเนี่ยอันตรายโคตรๆเลยนะไอตัวทำเกมอยู่ข้างหลังกองหน้าแม่งก็อันตรายกองหลังแม่งไอ หลังไปอีกชลาเกอร์แม่งก็ตัดบอลอีก เกมนี้อันตรายมากนะครับฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับมาในแผนเหมือนเดิมนะครับ diamond สี่สามหนึ่งสองนะครับลูนินเฝ้าเสานะครับสังเกตไหมหลังๆมาเนี่ยเป็นลูนินล้วนๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับอันเช่ก็น่าจะส่งเกป้ากลับเชลซีนะครับ back four นะครับดานี่กาบาคาวนะ ชูอาเมนี่นะครับนาโชแล้วก็เมนดี้นะครับกองกลางนะครับเบลเบเด้นะครับโทนี่โครสคามาวิงกาแล้วก็บราฮิมดีอาสเป็นตัวรุกนะครับกองหน้าวีนีคู่โรดิโก้นะครับ อาเบไลป์ซิกเราเคยเจอมาหลายซีซั่นละ หลายหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะประมาณสองซีซั่นนะเออหรือว่าหนึ่งซีซั่นนะขออภัยด้วยนะครับถ้าจำผิดเนาะประมาณหนึ่งหรือสองซีซั่นที่เราเคยเจอเข้ามานี่แหละ เอาจริงนะผมว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกดุเดือดเกมหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้เห็นไหมเขาปล่อยนะฮะเขาปล่อย ติโมไวเนอร์ไปให้กับ ทางท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่แบบไม่ส่งผลกระทบเลยอ่ะ โอ้เพราะแวร์เนอร์ตอนนั้นนะคือฟอร์ม drop ละที่เขาส่งไปที่นู่นนะครับ ตอนนี้ได้คู่หน้าตัวเป้งมาแล้วนะครับผมโอเพนด้ากับเซสโก้ คนหนึ่งก็ potential ดีมากคนหนึ่งก็เล่น ก็แบบเป็นกองหน้าคมมากเร็วมาก และกองหลังไม่ใช่กองหลังสิหลังกองหน้าสองคนน่ะดานี่โอโมนะครับคู่กับชามีซิมอน โหดูยากเหมือนกันนะ อุ้ย <laughs> ขออภัยขออภัยนะ ผมรู้สึกว่า อืม อ่ะ ฟันธงเลยละกัน <laughs> ไม่อยากคิดมากนะครับ ผมว่าเราน่าจะถ้าไม่เฉือน นะฮะแบบหนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ก็น่าจะเสมอกลับบ้าน หนึ่งหนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นทีมที่เปิดเกมรุกใส่เหมือนกันนะอืมทางอาเบไลป์ซิกอ่ะแล้วก็เราอ่ะเราก็เป็นทีมที่ ถ้ามาถ้ามาแบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะรับรอสวนนะครับแล้วก็ใช้ทักษะของสามตัวกองหน้านะครับสามตัวแดนหน้าเนี่ยแหละช่วยทำเกมขึ้นไป นัดนี้ไม่มีจูดด้วยผลกระทบก็พอสมควรนะ แต่บราฮิมอ่ะก็พอทดแทนได้นะครับ ยังมีตัวเปลี่ยนอย่างโคเซลูด้วย อ่ะมาลุ้นกันนะครับผมให้ถ้าไม่เสมอออกจากที่นี่ไป หนึ่งหนึ่ง ก็เฉือนชนะ สองหนึ่ง แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเชลอติกันหน่อยนะครับอันเช่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับบอกว่าเราเข้าสู่ เกมเนี่ยด้วยผลงานที่ดีนะและเราอ่ะมีความสุขกับโมเมนตัมที่ดีของทีมทีมมารู้สึกตื่นเต้นและพร้อมสำหรับ สิ่งนั้นแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแล้วและเราเนี่ย จะแข่งขันกับทีมที่ดีที่สุด ทีมหนึ่งนะครับเราชอบนะถ้วยนี้ <laughs> นะและทีมที่เราจะเจอเนี่ยเขาเล่นด้วยความเข้มข้นที่สูงมากเราต้องแสดงให้เห็นผลงานที่สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเกมรับและเกมรุกเนี่ยเราต้องทำให้มัน perfect นะครับโอ้โห ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะไม่ต้องเยินเยอะก็ใช่ต้องทำให้มันดีมากๆนะครับคือเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบนะเกมที่เราเจอจีโรน่ามันคนละแบบเลย รูปแบบที่มาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวิธีการเล่นเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกับเล่นในลีกมันจะแตกต่างกันถึงจะเป็นแผนเดียวกันแต่การเล่นจะเป็นคนละเขาเรียกว่าไงคนละแท็กติกกันอืมนะครับเพราะว่า อย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันแค่นัดสองนัดมันก็จบแล้วเนี่ยนะฮะรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับซึ่งเราต้องทำให้ได้นะ อ่ะแถมข่าวนิดนึงนะครับ มาอีกแล้ว ขายเสื้อจ้า <laughs> นะครับมาดริดจะทำเสื้อเขาบอกว่าเป็นเสื้อแบบย้อนยุคอ่าแจ็คเก็ตย้อนยุคสวยไหมอันนี้จะขายอ่าในปีนี้เลยนะเออเดี๋ยวจะใกล้จะออกมาแล้วเนี่ย มีเงินไปจัดกันได้นะครับเสื้อตัวนี้ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากไปขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีกลุ่มกิจกรรมนะครับและกลุ่มทัศนะไปที่ทีมติดบอลนะครับ คอบอลตัวจริงต้องแอดทีนเก้าเก้ากลุ่มนี้เข้าฟรีนะครับแต่ถ้าใครอยากพบกับกูรูลูกหนังทั่วทั้งประเทศนะครับลีกเล็กลีกใหญ่นะครับทัศนะจัดหนักจัดเต็มก็ไปสมัครสมาชิกกันได้นะครับสมัครแล้วรับไปเลยนะฮะเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีหรือเลือกรับของลิขสิทธิ์อื่นๆได้นะครับส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นแจก iPhone สิบห้า Pro Max จำนวน สิบเก้า เครื่องนะครับต้องสมัครสมาชิกภายในวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับก็ไปลุ้นกันได้นะ แล้วก็ไปทายผลสกอร์กันนะครับเกมคืนนี้ก็ไปทายกันได้เลยนะฮะทายถูกรับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับและสุดท้ายนะครับเพิ่งมาใหม่นะครับกิจกรรมแจกเสื้อวอลลิก oversize jersey กว่าสองร้อยตัวนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมภายในเดือนนี้เท่านั้นเหมือนกันนะครับทุกอย่างครบจบที่เดียวที่ แอท ทีนเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับและเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะหลังเกมพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำคัญมากๆนะครับสวัสดีครับ